โครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สิบ ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาการประเรียนวัดบุษยบรรพต อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดอกเตอร์พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต จัดโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีนักเรียนในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินร่วมบรรพชาเป็นจำนวนสามเณรทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบุษยบรรพตเขาต้นงิ้ว ได้รับเกียรติจากนายพลกิจพงษ์วรัยศิลป์ในอำเภอหัวหินเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมด้วยนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พลตรีพงศักดิ์เอี่ยมพยาผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก แขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้อำนวยการและผู้แทนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเจ็ดโรงเรียนและผู้ปกครอง ร่วมในการปลงผมให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมบรรพชาในช่วงเช้า และจะเข้าสู่พิธีการทางศาสนา บวชบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน เจ็ดสิบสอง รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในช่วงบ่าย โครงการในครั้งนี้ทำให้เด็กและเยาวชน ผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชน ได้มีส่วนร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการประพฤติดี ส่งผลดีแก่สังคมโดยส่วนรวม รู้จักใช้เวลาว่างระหว่างปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีจิตสำนึกเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งได้พัฒนาจิตใจ รักษาศีลให้เกิดสติสมาธิและปัญญา เกิดความรักความผูกพัน ความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และสามารถนำหลักธรรมตามพระพุทธศาสนามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้
ลุกไปนะโยมตามไปนะ
อะไรถูกแล้วเดี๋ยวค่อยกลับค่อยกลับ